สวัสดีครับพบกับมาริโกะกับเกม Gundam Versus นะครับ อันนี้อยู่ในภาคของอะไรนะ Maxim Boost นะครับ ของ พี เอส สี่ นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ต้องเลือก Gundam นะฮะ โอเค อามุโร่เลย อันนี้น่าจะเลือกอะไรนะ Extreme ใช่ไหมพลัง ก็เอาธรรมดาไปก่อนก็แล้วกันเนอะ
アムロ、行きます。
อามุโร่อิคิมัสนะฮะ โอเค อันนี้เลือกเหมือนแบบเอ่อโหมดการเล่นมั้งนะ ก็แบบ A ง่ายสุด โอเค เอาง่ายสุดไปก่อน โอเค ข้ามเลยฮะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลง ข้ามข้ามข้าม มา ฉากแรกครับ อ่า เรามี เอ ไอ เป็นคิระยามาโตะนะครับ ขับสไตร์กันดั้ม
あれが敵。
โอ้ ภาพสวยอยู่นะ ภาคสุดท้ายที่ผมเล่นน่าจะเป็นของ พี สาม
行け、
<laughs> เก่ามาก
落とされてたまるか。
โอเค
そこか、逃がすか。
วิธีการเล่นก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เออ เฮ้ย แสงสี โอ้โห จัดเต็มมากอะ
そこ、今だ。
โอเค อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ทำอะไรได้บ้าง ชาร์จได้ครับ กดสี่เหลี่ยมค้าง
一発でやってやる。右か。
แล้วก็ sub weapon บาซูก้า บาซูก้าชาร์จไม่ได้
落とす。
กดคู่
逃がすものか。キャッチした。
อ๋อ อันนี้มีปาหอกด้วยครับกดสี่เหลี่ยมกับกากบาทปาหอก
僕は自分のできることをやるだけだ。
อันนี้ก็คล้ายๆกับ พี เอส พี มั้ง เออ คล้ายๆกัน ทดสอบปุ่มเลยด้วย แล้วเรียกเพื่อนยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง อาร์ สอง อาร์ สอง เรียกพวกครับ
もうちょっとです。
เฮ้ย อาคาซึกิ
そこ
มาได้ไงวะเนี่ย อาคาซึกิ
そこ、正面だ。当たり。
อ่ะ ช่วยหน่อย อ๋อ ปาหอกก็กด L โอ๊ย
正面だ。
เข้าไปหาลำแสงมันเฉยเลยบ้าเอ้ย
ハヤトです。ガンタンクで援護します。
เหลือแต่อาคาซึกิละ อุ้ย โดน โดน
正面だ。
วิธีการเล่นก็คล้ายๆกับภาคเดิมๆอะนะ ที่ผมเคยเล่นของ พี สอง อะไรเงี้ยนะ
ありがとうございました。
นะฮะ คล้ายๆกันนะครับ
くそ、ここまでか。
แต่ว่าฉากสวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ ว้ากีระ
あ、圧倒的じゃないか。
โอเค ต่อไปครับ โอ้ ตาลายเลยเนี่ย ให้เราเลือกใช่ไหม ว่าจะไปสู้กับใครอะไรเงี้ยป่ะ อะไรอะ โอ้โห เฮ้ย เอ็กเซียเลยเหรอ อ่ะ เอ็กเซียก็เอ็กเซีย มา เจอกันหน่อยดิ อ่า เรามากับมิสเตอร์บูชิโดะ
アムロ、うまくやれよ。
อาโมโร่ นายทำได้ เฮ้ย ฉากสวยอะ ข้างหลังอะ อุ๊ย มัวแต่ดูฉากโดนสอยก่อนเลย
一発でやってやる。
โอเค ชาร์จได้ฮะ แรงขึ้น จากการเอ็กเซียก่อนเลย
一発でやってやる。
เฮ้ย ใครยิงวะ มันใช้ support หรือเปล่า
そこだ。
โอเค
そこ
ดีนาเมต
そこだ。
อุ้ยกันได้เหรอนี่เนี่ยเอาดิกันได้ มาดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
そこ。
เอ้ยแบบนี้ไม่ไหว
大丈夫だよ。
เอ็กเซียมาใกล้แล้ว เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวตาย เอ็กเซียใกล้ตายแล้วจะมาดิ
次当てる。
ดีนาเมะดีนาเมะก็ใกล้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
敵は
มาแล้วดับเบิลโอ
落とす。す、すいません。援護頼みます。カイさん今だ。落とされ
โอเค
落とされてたまるか。
เหลือดับเบิลโอตัวเดียว
そこだ。そこ。一発。まだだ。
ใครมาอีกใครมาอีก
まだ来るぞ。敵敵はどこだ。今だ。
ควอต้าโอเคมาแล้วควอต้า
そこか。
ซึนะขับด้วย
そこだ。すいません。
子供まで戦いに出る
援護頼みます。
โอ้โหโดนเต็มๆเลยผม
当たれ。やれるのか。
มาดิมาดิเอ๊ะ
やったか。
<laughs> เข้าไปบวกเลยโอเค
ガンダム帰還します。
โอ้โหเออแสงสีสวยอยู่ฮะใช้ได้ใช้ได้มาฉากต่อไปครับเราจะไปบวกกับใครดีเอ่อยูนิคอร์นไหมอ่าบวกกับยูนิคอร์นนี่ยาโอ้โหทันโคใช่ป่ะอันนี้มันอ๋อไม่ใช่โคอันนี้กาโต้
これが戦場か。
โอเคโยริโยโรชิคุ
落とされてたまるか。そこ
คุยกับคุยกับ เอ ไอ ยังไงวะเนี่ยผมก็
そこ
โอ้ช่างมัน
そこか。
เดี๋ยวโดนสอย
そこ特別な落ちろ。
มาแล้วชินันจู
正面だ。そこ
ชินันจูกับใครวะไอโรเซน
そこ
ซูน
落とされてたまるか。
เฮ้ย มาเด็
なぜ出てくる。
สอยมันก่อนเลยสอยมันก่อนเลยมา
カイさん
ชินันจูเข้าประกบเราเหรอ
左からか。こ、こいつ。そこそこだ。ち、正面だ。ハヤト。正面だ。
อุ้ย support เราใช้แล้วเอ่อสามครั้งฮะมันไม่มี recharge ให้เรา support ที่ว่าเป็นพวกเพื่อนเรามาช่วย
そこ
แต่บาซูก้ายังมี recharge ให้ครับ
攻撃する。手伝ってもらうぞ。
当たってくれ。
当たるわけにはいかん。
進め。
เฮ้ยมาดิชินจุมาสุวะ
そこ。よく見ろ。
แม่งเลยโดนพวกเดียวกันอีก
恐ろしいか。そこだ。私が。今だ。
เฮ้ย เสียงเสียงคุ้นๆเมื่อกี้มาริด้าใช่ด้วย โหขับบัญชีมาเลยเหรอเฮ้ย
力を持って
มาแล้วยูนิคอร์น
ターゲットは奴だ。逃がすか。
อุ้ย
左からか。そこ。今だ。し正面だ。
โอเค
沈め。
ยังได้อยู่
撃ちます。捉えた。そこか。
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นบานาบานาใจเย็น
そこか。当てる。
จากการบัญชีก่อนเออบัญชีตายแล้ว
ありがとうございました。
โอ้โอเค ก็ยังชนะครับ
オードリー。
อันนี้เราเราอาจจะเล่นแบบโหมดง่ายด้วยไง ขอเทสทดสอบก่อนฮะ
ああ、圧倒的じゃないか。
โอเคต่อไปครับ เจอใครดี เอ่อ อะไรเอ่ย ใส่ต้องใช้คุกกี้เสียงทายอ่ะลองดู อ่าเจอคู่หูเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแบบๆมาเนี่ยมีทอกีร่างสามด้วย
これがた戦い。
เนี่ยลุยเลย
そこだ。こちら隼人、
เอามาถึงกดผิด
これより援護します。
โอ้โหเต็มเต็มเลย มันก็โดนฮะโดนพวกเดียวกัน
落ちろ落ちろ。当たれ。捉えた。
โอเคจากการตัวใกล้ก่อน
落ちろ。ああ。
เจ็บ
当てる
ดูดิ
当てる当てる。落ちろ。落とす。隼人です。ガンタンクで援護します。
โอเคไอโคจะตายแล้วจากการโคก่อนโอเคเรียบ
やったか。僕は自分のできることをやるだけだ。
この攻撃なら問題ない。
し正面だ。貴様。
สามสักทีสามก่อนหนึ่งที
よく見ろ。
มาดิเอ้ย โอเค โดนโดน
今だ。捉え。ありがとう。
แลกกัน
まだだ。
ผมยังไม่ได้ลองใช้ท่าไม้ตายเลยเนี่ย
まだ来るぞ。マフティーの名のもとに
มาสี่มาแล้ว
粛清を開始する。正面だ。
มาแล้วฮาทาเว
邪魔だ。あ、あれはし正面だ。
มาไคชิโร่เหรอ
ガンタンクで狙撃します。捉えた。捉えた。し正面だ。そこだ。
反撃のチャンス。
落ちろ。うわあ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
使いこなせるか。
玉切れを気にする必要はない。
เฮ้ยอ๋อเพื่อนเราใช้
落とす。ああ。うわあ。
โอ้ยโอ้ย
行け。し正面。あれか。捉えた。しまった。
ศูนย์หมด
正面だ、ハヤト。
อ๋อ มันมี recharge ให้นี่นา ไม่เหมือนโอเค โอเค
そこだ、
ไม่เหมือนกับ พี เอส พีฮะสมัย
落ちろ。
พี เอส พี มันไม่มี recharge ให้
当てる。ありがとうございました。
โอ้ยังมั่วชนะอยู่ครับ
俺が死んでも
เกือบแล้วเมื่อกี้
また次のマフティーが現れるぞ。
ニュータイプって言っても僕は特別な人間じゃありませんよ。
โอเค มีทั้งหมดกี่ฉาก แปดฉากป่ะ เอ่อ โอ้ Double X เหรอ อะ อะไรเอ่ยอีกทีนึงก็แล้วกัน เฮ้ย อันนี้คุณอะไรวะเนี่ย Stargazer ป่ะ เออ Stargazer ครับ
よし、行くぞ。攻撃をやめてくれ。
โอ้ เจอสี่ปี
今だ。行こう、スターゲイザー。落とされてたまるか。撃ちます。捉えた。この
โอ้ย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 โอ้ ตัวนึงใครวะเนี่ย
そこだ。落とす。戦闘なんかするな。
โอ้ยโดน
正気か。し正面だ。ま、お願い。早く引け。落とす。そこ。
เข้าใกล้ๆ มา
出てくるのがいけないんだ。
โอ้โห คอมโบหลุดเลย
そこ。今だ。そこだ。
譲れないの。お願いします。
ถอยมาตั้งหลักก่อนเดียว
アムロです。援護頼みます。当てる。
ใกล้ๆสี่สี่ก่อน
落とされてたまるか。
นี่เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
落とされてたまる。一つ次。
โอเคสี่สี่เสร็จ
どうしてガンダムが。
そんなことさせないでくれ。
เอามันลุก
落ちろ。
คิสอ๋อ
一つ
อเล็กเหรอ
次。し正面だ。
อเล็กครับ เอ็น ที ใช่ป่ะ ชื่อกันดั้มอะไรนะ กันดั้มอเล็ก
落とされてたまるか。
เสร็จแล้ว
なぜ出てくる。
เสร็จแล้ว
そこ。
อีกทีนึง
この程度で。このまま戦争を続けていいものか。行け。
เอ๊ะกันได้อีกโอเค
そこ。一つ。
ได้
次。そこだ。見える。
ใช้ไม่ตายบ้างเดี๋ยวเออ
動きが見える。
私だって。
โอ้โถ อ๋อ ยังไม่หมดอีกเหรอ
当てる。
ใครอะ มาร์คทู เอม่า
そこか。落ちろ。こちら隼人、
援護をお願い。
これより援護します。
一人では厳しいわ。
今だ今だ。こんなところで戦闘なんか仕留め損ねたか。こんなところで戦闘なんかするな。
狙えるわけには。
隼人。
โอเคลุมมันฮะ
そこか。
เอ ไอเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว
沈め。そこだ。やったか。
ยัตตะ อ่า
しまった。
โอเค
ガンダムなら負けるわけがないんだ。
ฮ่าฮ่า อาโมโรมันขี้โม้ว่ะ <laughs> บอกกันดั้มไม่มีทางแพ้ โอเค ต่อไป Destiny เหรอ เฮ้ยอันนี้อะไรอะรถถัง เออ ลองดูเดียแปลกๆชอบ อ่า ท่านชาครับ มา คู่หูเลยอะ
アムロ、うまくやれよ。
ไหนต้องทำได้อามูโร่
ち、正面だ。
行くぞ。
カイさん、そこか。
終わりに。
落ちろ。
มึงขับรถถังแบบนี้เลย โอ้โอ้โอ้ยอย่าประมาทอย่าประมาท
当てる。あ、敵は逃がすものか。
โอเค
当てる。
俺が相手になってやる。この真紅の稲妻がな。
ใครอะ ไอ
いただき。
ไอไรเดน ที่ว่าขับแซกสีแดงเหมือนกัน
この方、ありがとう。や、やってみます。
แต่ผมว่าไรเดนแซกมันสวยกว่านะ สีแดงนะหมายถึงสีแดงมันสวยกว่า
正面だ。
กันพา
ガンタンクで狙撃します。
กันพาผมว่ามันสวยดี
あ、そこだ。
โอ๊ย
ああ、
ชมหน่อยไม่ได้เลย
右か。落ちろ。
นี่ไง
うん。
เจ็ด
当てる。
โอเค
剣を引け。
ได้
そこか。
เหลือตัวนึง
もらった。そこだ。
เฮ้ยวาง
隙がある。
この方。
オーケー。
うわあ。
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย มันใช้ไม่ตาย ใช้บ้างดิ มาดิ
沈め。落とす。アムロ、ガンタンクで援護する。
ここまでに私。相手が悪かったと思うんだな。
大丈夫ですか？落とされてたまるか。
มาเอ้ยโดน โดน เหลือห้า
まあ、
โอ้ย ตายเลย
この程度は軽いものさ。
やられたか。これ以上やらせるか。
โอ้ประมาทมัน เอาคืนไป
捕らえた。
มันหลบได้หมดเลย
落とす。こ、こいつ。アムロです。勝てたのか？
โอเค ชนะ
負けちまったか。さっさと帰るぞ。
ฮ่า
ガンダム、帰還します。
<laughs> ดีที่ว่าปล่อย support ช่วยฮะ โอเค ฉากสุดท้ายยังเนี่ย ยังอีกเหรอ โอ้โห เจอแต่พี่เบิ้ม อ่ะ เอาไอ้ตัวนี้หน่อย เอ๊ะ มันชื่ออะไร บิ๊กแซมปะ จำชื่อมันไม่ค่อยจะได้ละ เอ้า ได้คู่หูเป็นอามูโรอีก เออ บิ๊กแซม
アムロ、うまくやれよ。
โอเคครับ มา อามูโรมาจาก multiverse อื่นนะฮะ
当てる。そこか。
<laughs> ฝาแฝด
捕らえた。カイさん、今だ。
ท่านชา เฮ้ย มีท่านชาด้วย
正面だ。当てる。
ไปท่านชาก่อน ท่านชาใกล้ตายแล้ว อุ๊ย แม่งนี้
貴様。
やるし。ああ、
อุ้ยอุ้ยท่านชางโดนเลยวะเนี่ย
まだだ、まだ来るぞ。
ชาร์จรอเลยมาแล้วบิ๊กแซม
なはは見たか、ビグザムが量産の暁には
大物だ、気をつけろ。
連邦などあっという間に叩いてみせる。
โอ้โห
僕は自分のできることをやるだけだ。
โอ้ยิงเข้ายิงเข้าไม่เหมือนในการ์ตูนครับมีบาเรียกันนี่
なめるな。ここからでも狙える。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
当たれ。
正気か。
แต่ลูกน้องมันเยอะว่ะ
甘いわ。
す、すいません、
ถอยมาก่อน
援護頼みます。
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ああ、あれか。今だ。
แก๊งเฮ้ย
沈め。
やられはせんぞ。
เฮ้ยเฮ้ยอะไรทำอะไรเนี่ย
なんなんだ
やられはせんぞ、貴様。
ただ大きいだけのモビルアーマーじゃなかった。
俺が無防備だな。
こちらハヤト、これより援護します。
โอเค
こいつらをなぎ払う。
โอ้ย
この程度。心配かけたようだね。
เออไอ้ท่านี่มันโหดอยู่เหมือนกันนะสมัยเล่น
大丈夫だよ。
พี เอส พี พอจำได้แล้ว
僕が一番ガンダムをうまく使え、一人の力じゃ勝てませんでした。
โอ้ย อ่าเพื่อน เอ ไอ ช่วยครับ
軍人として、ザビ家の男として、たとえビグザムが落ちようと
โอ้เกือบ
ああ、圧倒的じゃないか。
通すわけにはいかんのだ。
<laughs> โอเคก็ยังชนะสงสัยวันหลังต้องเพิ่มความยากอีกสักระดับหนึ่งโอเคฉากสุดท้ายใช่ปะฉากที่แปดโอเคฉากสุดท้ายครับลุยเลยเอมม่าอ๋อสู้กับพวก Extreme
空へと浮かぶあの美しい彼女を汚した君たちの意識自体が世界の歪み。
สมัย เพย์สาม แม่งโคตรยากอะฉากสุดท้ายอะ เล่นแทบจะไม่ผ่านเลยอะ
その罰を受けてもらおう。
เออคล้ายๆกันอยู่ฉากแบบนี้
そこだ。そこか。
โอ๊ยโอ๊ย
その幻想を破却す。
こいつ。そこだ。
โอ้โอ้โอ้นั่น
この
空間軸
ไงนั่นไง
侵食。
カイさん今だ。落ちろ。
落ちろ。
当てる。こ、こいつ。
อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
援護頼みます。沈め。
愚かなことだ。
沈め。そこか。や、やってみます。
空間軸侵食。
一発でやってやる。
僕こそが。
落ちろ。一発でやってやる。
ดูดิพลังมันแบบบางทีมันโอ้โหมาทั้งจออะ
僕という希望に
正面いただき。
こんな真似を。
こ
滅せよ。すべての意味なき絶望に、彼女へとあだなす希望たちよ。
正面だ。早く行け。落とす。当てる。
私にロングライフルを使わせて。
す、すいません。援護頼みます。
เอาขึ้นไปได้อยู่โอ้โหเนี่ยดูแห้งโดนไปเต็มจอ
誰も僕の影に僕という
มีปีกแสงด้วยเหรอ
援護頼みます。当てる。
希望にこんな真似を。
捉えた。
เอาคืนเอาไปไป
哀れみさえ感じさせる。
させるか。はっ、
ฝานตรงๆนี่
勝てたのか。
僕という希望が消えてしまえば、彼女は。
<laughs> จบไม่ค่อยสวย
ニュータイプって言っても僕は特別な人間じゃありませんよ。
โอเค จบแล้ว มีอะไรพิเศษให้เราไหมเนี่ย อ๋อได้ trophy เด้งมาครับ แล้วก็เครดิตนะฮะ โอ้โอเค ก็ ขอตัดจบคลิปนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ อยากให้ผมใช้ตัวไหนก็บอกกันแล้วกันเนอะ โอเค ก็ไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ สวัสดีครับ